สบายดีพี่น้อง
กินน้ำเป๊ปซี่บ่
มา อันนี้คือเมนูอะไร
นั่นเห็นบ่
อันนี้บอกชื่อเมนูหน่อยครับ
ยำมาม่า
ยำมาม่า อันนี้เอานี้ออกแล้ว เอา ฟังเพลงไปนำเด้อพี่น้อง อ๋อ ไปยัง มันเผ็ดลูก อันนั้นของเจ้า รอก่อน ใจเย็น อันมานั่งกินอยู่ร้านมันก็มีเสียงเพลงนะเด้อพี่น้อง เขาเจ้าพอดีด้านหลังมันเป็นเขาเจ้าเฮ็ดเฮือน สร้างเพิ่นก็ฟังเพลงไปนำ
ถ้ากิน
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง
เอาอันมีเป๊ปซี่อยู่บ่ เออ เอาเป๊ปซี่น้ำแข็ง
ฮ้อนเด้อ ฮ้อนเด้อ
มา เป็นขวด เอาเป็นขวดมาโลด เอามากินก่อน อหย่างคือเอาของแม่ไปจนบักกูอันเลยบ่
ลองหัดให้เพิ่นเอาฮ้องอันถ้วยน้อยกินหน่อย เอานำเอื้อยไหม หัดให้เพิ่นนั่นใส่จานน้อย ใส่จานน้อยฮ้องกินไหมลูก นี่ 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 เอานี่ นี่ นี่ เฮ็ดคำค่อยๆ แล้วมันกระเด็นใส่ตาเจ้าของ เออ ใส่จานน้อยกินนะลูกเด้อ นี่ มานาจับขึ้นมาอย่างนี้เลยลูก นี่ เอานี่จับเอาเลย จับลองกินเลย เออ เอาเส้นมาม่าใส่ เอาเส้นมาม่าใส่ หลงเว้าไทยพี่น้อง <laughs> เว้าไปเว้ามาหลงเว้าไทย เอา เออ โอ้ย มันสิเข้าตานะ พ่อว่านะ ตายแล้วบัดนี้ แต่มาเอาขึ้นสูงเด้อ พอย่านมันเข้าตาเจ้า บ่แม่นหยังดอก จับเอานำลูกนะแม่ เพิ่นอยากใส่บ่วงอะนะพี่น้อง ความหมายเห็นบ่ อยากเอาใส่บ่วงมาซั่นซะ เออ อยากเอาใส่ซ้อนเพิ่นน่ะนะ
เอ้า เบื่อเด้เนาะ
โอ้ย ฟงใส่ข่อย
ไปเปิดเอาผ้าอ้อมมันอยู่ในเบาะรถหั่นนะ
เดี๋ยวกินแล้วจังอันนั้น ถ้ามันถ่ายได้ถ่ายก่อน ยังเสร็จเทื่อเดียว รอบเดียวจบ ปล่อยนางลุยโลด เอาหยิบใส่ของแม่ ได้ลูก ค่อยๆ คีบไปเป็นตัวอย่างให้เขาเบิ่ง มันบ่มีส้อมเนาะ
แม่บอกไอ้ชั่วละ
เออ นี่ เอานี่ เออ จับเอาร่องอะนะ ความหมายพ่อสอน มันอยู่ใต้ฮ่ม มื้อนี้แดดบ่ค่อยมี มันก็อยากบ่ค่อยแจ้งปานใดเด้อพี่น้อง แต่ก็พอเห็นอยู่ เอา ฟังเสียงเขาเจ้าเลื่อยไม้ไปนำ
ฟัง ฟังอยู่ แม่บอกให้เอาฮองใส่จาน แม่บอกว่าตักใส่จาน นี่ นี่ ใส่
มันสิหมดแล้วล่ะแม่ ซ่างเขาดอก
เอาสิ
เออ มันสิอิ่มแล้ว สิหมดแล้ว เออ ทำแบบนั้นนะลูก เก่งมาก เออ มันก็ง่ายกว่าใส่มือ เออ เออ มันถนัดพี่น้องเอ้ย มันใส่มือแล้วมันถนัด มันเผ็ดบ่ล่ะนั่นน่ะ
ให้มันกินเผ็ดหน่อย
โอ้ เผ็ดเด้อลูกเด้อ เผ็ดเด้อ ก็บ่เอาแช่น้ำให้ลูกก่อน แช่น้ำซุปมันน่ะ นั่นเผ็ดเห็นบ่ ต้องเอาเส้น คันเจ้าอยากให้ลูกกิน เจ้าก็เอาเส้นแช่น้ำซะก่อน แวะตักใส่ถ้วยนั่นเลยครับ ดู บ่อิ่มบ่ เป็นจั่งใด อันนี้เพียง
แม่ยังมาแกงยังอยู่นี่บัดนี้
เอาก็แกงอยู่นี่แล้ว สิไปอยู่ในไสสักคนอยู่นี่ขายเครื่องอยู่นี่
โอ้ย ก็ได้ว่าแกงอยู่นอกพุ้นพี่น้องเอ้ย ชุลมุนชุมชมอยู่ โอนอีนั่นสิไปไสอีกสูน่ะ
เอาลูกมันไปนอน
มันอยากนอนบ่ พี่น้องเอ้ย
แมวอยู่ในตู้ก่ะ เห็นไรจ้ะ
น้องเมฆ
แซ่บบ่งานนะฮะ
แซ่บ เออ ก็แซ่บได้ซะหน่อย ไปกินตำหมี่มา หากะมานี่แหละ เจ็บท้อง เครื่องแกง
3 โมงยังเหรอเนาะ
ฮะ
3 โมงยังเลยป้าคอยว่ามันเผ็ด
แม่นแหละ 3 โมงละได เออ เมฆเอ้ย เมฆเอ้ย เมือแกงอยู่เฮือนพุ้นนะ เออ มันยากนำเด็กน้อยนะ วุ่นมัดนะ มันยากได้แล่นออกแล่นเข้านี่แหละ แกงแล้วเด้อ สะพายสิแกง
มานั่งกันอยู่กับพ่อมันอยู่ไหนอยู่เนี่ย
ข้อยก็สิไปงีบคือกัน คร้านจักนั่งเฒ่าได้ มาละ บ่ฮ้องนะ ตักแบ่งไปโลด จังว่าต้มพี่ซังสะดอก มักสลีนะ มื้อนี้บ่ มักสลีปิ้งนะ
มื้อนี้ มื้อนี้ ซื้อใหม่ๆ มื้อนี้
เก็บปากกาเนี่ย ป้าอุ่นได้หลายปานนั้นผู้ที่อุ่น จนเต็มมันนั่นเลยเนาะ ต้มเลยนะ ต้มข้านั่นนะ นอนน้อยๆ น้อยๆ นะ พี่น้อง อันนี้มันยังนี่ จ๊ะเอ ป้า ไข่ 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 พี่น้อง ไปหาหมอต้มหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ สิแกงหน่อไม้ว่าซั่น ฮ้านบ่มีป้าย ติดป้ายแน่ บอกให้ติดป้ายก็บ่ติด
ติดป้ายเนาะ
แม่ลูกนี่กินยังอีกบัดนี้ กินตลอด
ไข่ลูก กินบ่เบื่อเนาะ เนาะ
กินบ่เบื่อนะ กินคู่มื้อก็ได้ คู่มื้อ เออ แม่น มื้อแลงเขาก็ยังสิเอาซื้อเมือ มื้อแลงสามห้าหน่วย ซื้อมากินอยู่ห้อง บัดเมือ เอ้า นี่แหละ เมื่อคืนนี่เขาก็ยังกิน โตสองหน่วยเขาก็กินอันนั้นแหละแล้ว
ทั้งหมดเหลือนั่น มันเอาไปกินเลยได้นะ เหลือนั่น หมดแล้วได้เมื่อคืนนี่นะ
อันใด ปิ้งมันนะ
ไข่ลูกคนน้อยเอาไปกินเลย
อ๋อ
เข้ารอบเด้อ 12 โมงเลย
เออ ไข่ลูกมันอันนั้น มันกินง่าย พี่น้อง มื้อแลงบ่ได้ต้องไปซื้อ วันนี้ให้นางอ้นถอนหงอกให้ มันมีอยู่สามสี่เส้นหมดแล้วอ้นอยู่หั่นนะ เห็นบ่ เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ยุบเส้นเดียว หัวจะยุบหลายเส้นเด้อ เออ โอ้ สามสี่เส้น มันมาจุ่มกันอยู่นี่ค่ะ มีแต่หม่องเดียวนี่ได้ สามแล้ว เอาออกสามเส้นละ เออ นี่ข้างหลังนี่ก็มีเด้อ มันมีอยู่
เออ ยาวบัดนี้
บ่ มันน้อยเดียวหนู มันบ่ได้หลาย เออ
เส้นนี้ก็มันยาว
เอาลอกออกเลย
มันติดกันกับเส้นอื่น
โอ้ย เจ็บแต่โอนเลย โอ้ย ขาดแล้วเนาะ โอ้ มันก็ยาวเนาะแม่ นี่ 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 ข้างหลังนี่ นี่อยู่หม่องนี่ หม่องนี่
ยาวเลยพี่น้อง
เออนะ มันบ่ฮอด 10 เซนดอก แม่นบ่
มึงสระอยู่บ่หัวมึง
บ่ อาทิตย์หนึ่งสระเทื่อหนึ่ง ค้านรักษา
มึงไปเฮ็ดงานได้สีผม
เป็นหยัง
ผมน้อยเดียวหนึ่งก็คือว่าสุกไวได้หมด แม่ต้อง
กูสระผมอีสะเงอะเอ้ย สระมื้อเช้านี่ เอาพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แล้วเด้อ ให้มันหาเฮาให้ก่อน <laughs> หาโหน
หาหงอก
เออ หาหงอก เออ มีเฮาก็หาเฮา ผมบ่สระเดือนหนึ่งมันก็สิมีเฮาอยู่บ่จัก เห็นแล้วบ่คะ แม่นบ่นะ
คือกันได้สองสามมื้อมันบ่สระนี่สุกแล้วได้ มันเหือนะมึง
สระได้ สระมื้อเช้านี้ อันนี้หั่น เฮาเว้าไป เอา โอ้ ทุกท่านผู้ชมเว้ย เบิ่งแน่นี่ หงอก เออ โอเคเด้อ พี่น้อง บ๊ายบาย